บะนี้ นี่ กระบะนี้มันแกรน มันแกรนค่ะ นี่ก็ไม่งามเท่าไหร่ เพราะว่ามันขาดน้ำ ต่อไปไปเก็บลูกพลัมป่ากันค่ะ ลูกพลัมป่า ขวดน้ำนี่ขวดละห้าเซนนะ เวลาซื้อเนี่ยเขาจะหักค่าขวดไว้แล้ว ห้าเซน หมดแล้วค่ะ เก็บได้ไม่มากวันนี้ เพราะว่าเขาไม่รดน้ำ ไปเก็บลูกพลัมป่า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ลุงขี้เมา ดีใจลุงขี้เมามาให้กำลังใจค่ะ ดีใจมากๆ เมื่อกี้เหมือนกับ เหมือนกับป้าเอมผ่านตาเห็นล่านะ เดี๋ยวค่อยไปดูล่า ป้าดูชอบดูเวลาล่าเข้าไลฟ์ แล้วก็เพราะปกส่วนมากล่าเขาจะไลฟ์ ว้าย นี่ไง นี่ไงพุนป่า แต่แบบนี้เก็บไม่ได้ เพราะว่ามัน มันห่าม ที่ป้าจะเก็บไปคือจะเก็บไปดอง นี่เก็บไม่ได้ค่ะ โอ้โห ดูสิ เดี๋ยว เก็บใบออก นี่เขาสุกแล้ว ลูกนี้สุก นี่ สีม่วง อืม นั่นน่ะ ดูสิ โอ้โห ดูช่อนั้น ก้านนู้น ลุงขี้เมาดูสิ อุ้ย เยอะนะเนี่ย มันไม่มีใครกิน มีป้าเท่านั้นแหละค่ะ เก็บ ที่จะเก็บ เก็บลูกดิบๆ เก็บ เก็บลูกดิบๆไปดอง เนี่ยค่ะ ลูกแบบนี้ ต้นนี้ไม่ดก โอ้ย อันนี้มันเป็นใบ <sighs> ล่าไลท์ อ๋อ มีหน้าล่ะ มีหน้าล่ะ ป้าเอ็มเห็น แสดง เห็น พอกดมาแล้วเห็นเป็นหน้าล่า ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปดู ค่อยไปดูย้อนหลัง ลุงขี้เมา ถ้าพูดแล้วลุงขี้เมา อย่าโกรธนะ
그 층에만 런드리.
อย่าโกรธ โกรธป้าเอมนะ ตอนที่ล่าเขาย้ายเตียงย้ายอะไรเข้าบ้านน่ะ จริงอยู่ห้องนั้นน่ะ เป็นห้อง ห้องรับแขก ล่าบอกอันนี้เป็นห้องรับแขก เพราะว่าห้องนอนล่ายังไม่เสร็จ แต่ป้าเอ็มสังเกตว่าล่าหันปลายเตียงมาทางด้านหิ้งพระ แต่ป้าไม่กล้าที่จะพูด แม้จะเป็นห้องรับแขกก็ตาม สำหรับป้านะ ป้าว่าล่าควรที่จะหันเท้าเนี่ย ตรงปลายเตียงเนี่ย ไปทางด้านหน้าต่างดีกว่า หรือแล้วแต่บางคนเขาก็อาจจะไม่ถือ แต่แต่ <chuckles> บางคนอาจจะไม่ถือ เพราะว่าหิ้งพระอยู่ข้างบน ส่วนปลายเตียงเนี่ยอยู่ข้างล่างอาจจะแล้วแต่ความสะดวก ชอบดูล่า ล่าน่าจะทำคลิปกินส้มตำกับขนมจีนสักจานหนึ่ง ทำคลิปลงสักห้านาทีก็ได้ หรือถ้าเป็นสิบนาที สิบห้านาทีได้ยิ่งดี เพราะว่าป้าชอบดูล่ากิน เจอหนุ่มหล่ออีกแล้ว Hi handsome handsome boy <laughs> Oh a girl <laughs> beautiful girl โอ้ย หน้าหมาเนี่ย เขาบอกว่ากานะ กาเป็นสัตว์ที่รู้ว่า ผู้หญิงหรือผู้ชาย คือกาเนี่ยมองคนเนี่ย กาจะดูออกว่า คน คนนี้เป็นผู้หญิง คนนั้นเป็นผู้ชาย กาเป็นสัตว์ฉลาดจริงๆนะ ส่วนเห็นไหม ยังมา ยัง ยังเราเนี่ย เจอหน้าหมาเนี่ย เอาหมามายืนเรียงกันนั้น หมาพันธุ์เดียวกัน หรือต่างพันธุ์ก็ได้ เอามายืนเรียงกัน แยกแยะไม่ออกบอกไม่ได้นะว่านี่หมาตัวนี้ตัวผู้ นี่ตัวเมีย บอกไม่ได้ อันนี้คือต้นแครอทป่า ตอนนี้เขาแก่แล้ว ก็จะหุ้มแบบนี้แล้วค่ะ โอ้โห มอน อุ้ย ใบหม่อนงามจังเลย ลุงขี้เมา หม่อนใบงาม